ช่อง Tam Jai To Day บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด แม้ว่าตอนนี้พวกเขาต่างก็พร้อมรบแต่ก็ไม่ชัดเจนทั้งสองฝ่ายมีบางอย่างที่รู้กันไปโดยปริยาย เมื่อเห็นฉากเช่นนี้หลินหยุนที่ถอนตัวออกจากสนามรบแล้วก็ขมวดคิ้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่นานทางฝั่งเจ้าแห่งเต๋าเพียงคนเดียวของเผ่าอีกาไฟได้ตายไปแล้ว และทางเผ่ามนุษย์ก็มีเจ้าแห่งเต๋าตายอยู่ภายใต้ค่ายกลอีกาไฟ ทั้งสองฝ่ายต่างก็มียอดฝีมือที่ตายในขณะนี้ แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนี้เจ้าแห่งเต๋าทั้งสองฝ่ายต่างก็ยับยั้งความหุนหันพลันแล่นของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง แต่ว่าเห็นว่าทางฝ่ายของตนมียอดฝีมือตายอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดเจ้าแห่งเต๋าก็ควบคุมไม่อยู่แล้ว หลังจากที่เจ้าแห่งเต๋าของเผ่างูทิพย์กำลังมองเผ่าของตนถูกฆ่าตายอย่างต่อเนื่องคำรามและเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้แล้ว การเข้าร่วมของเจ้าแห่งเต๋าคนหนึ่งสำหรับผู้บำเพ็ญแดนสู่ธรรมะเหนือแดนสู่ธรรมะจนกระทั่งผู้เก่งกาจแดนดั่งเทพแน่นอนว่ามันเป็นเหมือนเสือในฝูงแกะ และทางเผ่ามนุษย์เจ้าแห่งเต๋าคนหนึ่งก็รีบเข้าร่วมทันที ทั้งสองฝ่ายเป็นเหมือนการเติมน้ำมัน ยอดฝีมือแดนเจ้าแห่งเต๋าเข้าร่วมอีกครั้ง แม้ว่าโลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่และก็ยอดฝีมือกองกำลังเหนือชั้นเผ่ามนุษย์ทั้งห้าต่างก็ต้องการควบคุมสถานการณ์ให้อยู่แต่ในตอนนี้คำพูดของพวกเขาไม่มีใครฟังแล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างก็ตาแดงทั้งคู่ ทั้งที่อยู่ตรงทางเข้าโลกครุฑทองเหนือนพาทางฝั่งนี้ต่างก็กลายเป็นสนามรบใหญ่ เลือดสดค่อยๆย้อมเหนือนพาให้เป็นสีแดง เมื่อเห็นฉากเช่นนี้ในที่สุดหลินหยุนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกพยักหน้าเบาๆเช่นนี้สิถึงจะถูกต้อง จากนั้นมีคนล้มตายกฎเกณฑ์ต้าเต่าทุกอย่างส่องแสงประกายกันและกันอยู่บนท้องฟ้าชนเข้าหากัน เวลาผ่านไปแต่ละนาที ก็มียอดฝีมือของแดนเจ้าแห่งเต๋าล้มตาย เจ้าแห่งเต๋าเผ่ามนุษย์ หลังจากที่เจ้าแห่งเต๋าเผ่ามนุษย์ตายไปยอดฝีมือทั่วทั้งเผ่ามนุษย์ก็ไม่มีความยับยั้งชั่งใจอีกต่อไป พวกเขาก็เริ่มคลุ้มคลั่ง โจมตียอดฝีมือเผ่าอื่นๆอย่างบ้าคลั่ง ไม่นานก็ปรากฏให้เห็นการตายของเจ้าแห่งเต๋าของเผ่าอื่นๆ สงครามยังคงดำเนินต่อไปไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วในตอนนี้ทั้งโลกครุฑทองเกิดความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทันใดนั้นเดิมทีที่ปิดผนึกไม่มีทางที่จะค้นหาที่อยู่ตรงทางเข้าได้เลย ปรากฏออกมาจากท่ามกลางเหนือนพา หลินหยุนเห็นดังนี้ทันใดนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นทันทีที่ทางเข้าเปิดก็รีบใช้ป้ายหยกในมือส่งสัญญาณ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนที่เพิ่งปรากฏตัวออกมาจากทางเข้าสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันกลับไปที่โลกครุฑทองอย่างบ้าคลั่ง และในเวลานี้คนที่อยู่ด้านนอกทางเข้าในที่สุดก็มีปฏิกิริยาตอบสนอง ทันใดนั้นก็หยุดและมองไปยังทางเข้าของโลกครุฑทอง แต่ตรงทางเข้านั้นไม่มีใครเลย ยอดฝีมือเจ้าแห่งเต๋าเหล่านี้สีหน้าเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันกำลังจะรีบพุ่งเข้าไปข้างในโลกครุฑทอง แต่ทว่าชีอันทรงพลังและไร้ขอบเขตได้ขยายออกมาจากภายใน ได้ยินเสียงแก่ชราและเย็นชาดังขึ้นทุกคนที่นี่คือโลกครุฑทองอย่านำไฟสงครามลุกลามมาในโลกของฉัน กษัตริย์ครุฑทอง ท่ามกลางเผ่าอื่นๆสามารถถูกเรียกว่าเป็นการดำรงอยู่ของเผ่าที่แข็งแกร่งนั้นจะต้องมีจักรพรรดิ แต่ว่าเช่นเดียวกับกษัตริย์ครุฑทองการบำเพ็ญของเขาอยู่จักรวาลขั้นสูงสุดแต่ถ้าให้พูดถึงผลกระทบนั่นก็เล็กน้อยมาก จักรพรรดิของโลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เปรียบเทียบกับจักรพรรดิเผ่ามนุษย์งั้นก็ไม่มีอะไรที่จะเทียบกันได้ ดังนั้นในเวลานี้แม้ว่าเป็นเกียรติของจักรพรรดิ เผชิญหน้ากับแดนเจ้าแห่งเต๋าเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะตำหนิแต่เป็นการตักเตือนแทน แต่เพียงแค่ไม่ออกจากโลกครุฑทองกษัตริย์ครุฑทองก็เป็นผู้ที่กล้าหายองอาจอย่างไร้ขอบเขต สุดท้ายก็แบ่งเขตด้วยโลก ต่างกรรมต่างวาระกันกับภายนอกจะนำมาเปรียบเทียบไม่ได้ ยอดฝีมือทุกคนได้ยินต่างก็เปลี่ยนสีหน้า ในขณะนี้ทางเผ่ามนุษย์เจ้าครองห้าเต๋าคนหนึ่งลอยตัวออกมาแล้ว ทันใดนั้นเจ้าแห่งเต๋าอีกสี่คนก็ปรากฏตัวขึ้น และอีกด้านหนึ่งทางฝั่งโลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็เป็นเช่นเดียวกัน มีเจ้าแห่งเต๋าทั้งหมดเก้า คน ทั้งหมดรวมตัวกันที่ทางเข้าโลกครุฑทอง ทั้งสองฝ่ายมองหน้ากันเจ้าครองห้าเต๋ามองไปที่ทางเข้าเอ่ยปากพูดว่ากษัตริย์ครุฑทองเขาบรรพชนโลกครุฑทองตื่นขึ้นก่อนที่มันจะตื่นคุณปิดผนึกโลกดูเหมือนว่าจะไม่สอดคล้องกับกฎเกณฑ์หรอกนะ เสียงของกษัตริย์ครุฑทองดังออกมาอีกครั้งเขาบรรพชนเป็นเขาบรรพชนของเผ่าครุฑทองของฉันเผ่าครุฑทองของฉันเขาบรรพชนตื่นฉันปิดผนึกโลกนี้ไม่สอดคล้องกับกฎข้อไหนหรือ เจ้าแห่งเต่านั้นกล่าวอย่างเคร่งขรึมแน่นอนว่าเป็นกฎที่ทำร่วมกับจักรพรรดิทั้งห้าทิศของเผ่ามนุษย์อย่างฉัน เขาบรรพชนโลกครุฑทองตื่นขึ้น จะต้องให้จักรพรรดิทั้งห้าทิศของเผ่ามนุษย์ส่งหนุ่มหล่อเข้าไปในนั้นด้วยนี่เป็นกฎที่บังคับใช้มาหลายหมื่นปีแล้ว หรือว่ากษัตริย์ครุฑทองในวันนี้ต้องการปฏิเสธกฎเกณฑ์นี้งั้นเหรอ กษัตริย์ครุฑทองเงียบไปหลังจากครู่หนึ่งเสียงต่ำมากก็พูดขึ้นมาว่าไม่ใช่อยู่แล้วฉันเคารพกฎนี้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากจำไม่ผิด กฎเกณฑ์นั้นทุกๆ หนึ่งพัน ปีเขาบรรพชนตื่นขึ้นหนึ่งครั้งไม่ผิดใช่ไหม และครั้งนี้เขาบรรพชนครุฑทองตื่นขึ้นดูเหมือนว่าจะไม่ถึง หนึ่งพัน พันปีด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอ หรือว่าเผ่ามนุษย์ของคุณคิดว่าไม่ถึงวันกำหนด หนึ่งพัน ปีไม่ว่าเขาบรรพชนโลกครุฑทองตื่นขึ้นเมื่อไหร่ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมงั้นเหรอ ถ้าหากเป็นเช่นนี้จริงๆงั้นโลกครุฑทองของฉันมันจะกลายเป็นเนื้อบนเขียงของเผ่ามนุษย์ของคุณงั้นเหรอ ถ้าหากเป็นเช่นนี้งั้นเผ่าครุฑทองของฉันจะมีศักดิ์ศรีได้ที่ไหนอีกบ้าง ถ้าหากเป็นเช่นนี้ข้าประธานาธิบดีแห่งเผ่าครุฑทองแห่งนี้ยังมีความจำเป็นที่ต้องมีชีวิตอยู่รอดไหม ถ้าหากจักรพรรดิทั้งห้าทิศของเผ่ามนุษย์รู้สึกว่าโลกครุฑทองของฉันเป็นเช่นนี้งั้นข้าก็จะปิดผนึกโลกอีกครั้งตั้งแต่วันนี้ไปเผ่าครุฑทอง ออกจากลำดับเผ่าอื่นๆโดยสมบูรณ์และไม่ออกจากโลกครุฑทองตลอดกาล น้ำเสียงของเขาต่ำแต่ว่ายังคงสามารถฟังออกถึงความอัปยศและความไม่เต็มใจรวมถึงความโกรธอยู่ในนั้น แต่กลับหมดหนทาง นี่ก็คือความโศกเศร้าแห่งเผ่าอื่นๆเห็นได้ชัดว่าเผ่าอื่นๆมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นในตอนนี้แต่ในฐานะที่เป็นเผ่าครุฑทองหนึ่งในยี่สิบเผ่าที่แข็งแกร่งต่างก็ถูกบังคับจนมาถึงขั้นนี้สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของเผ่าเล็กๆเผ่าอื่นก็เห็นได้ทั่วไป และได้ยินคำพูดของกษัตริย์ครุฑทองทางฝั่งเผ่าอื่นๆคนของฝ่ายสี่ภพศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ต่างก็สีหน้าเปลี่ยนกระทันหันเผ่ามนุษย์ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน อันที่จริงสาเหตุที่ตอนนั้นกำหนดกฎเกณฑ์เช่นนั้นก็เป็นเพราะเผ่าครุฑทองท้ายที่สุดก็เป็นหนึ่งในเผ่าที่แข็งแกร่ง ครอบครองการมีอยู่ของยอดฝีมือฮ่องเต้ ดังนั้นสามารถมอบกองกำลังห้าทิศให้กับรุ่นน้องได้ได้รับเงื่อนไขเช่นนี้ก็เท่ากับว่าไม่เลวแล้ว เมื่อบีบบังคับอย่างเร่งรีบเกินไปก็เหมือนกับฮ่องเต้โลกครุฑทองบอกผนึกโลกอย่างสมบูรณ์และไม่ออกมาตลอดกาล งั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว สำหรับการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมด เผ่ามนุษย์ก็ไม่ได้ความทะเยอทะยานเช่นนี้ เผ่าอื่นๆแตกความสามัคคีและเผ่ามนุษย์ไม่กลัวพวกเขาเลยด้วยซ้ำ แต่กษัตริย์แห่งโลกครุฑทองพูดคำเหล่านี้ออกมาอีกครั้งเป็นแรงสั่นสะเทือนอย่างมาก ทางฝั่งสี่ภพศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เจ้าครองห้าเต๋าคนหนึ่งเอ่ยปากพูดว่าเทนโนกล่าวเกินจริงแล้ว เรื่องนี้ยังต้องค่อยๆปรึกษากันให้ดีก่อนเผ่าอื่นๆและเผ่ามนุษย์ของฉันปรึกษาหารือกันใหม่อีกครั้งถึงจะได้ พูดจบยอดฝีมือเผ่ามนุษย์มองมาไม่รู้ว่าสหายเผ่ามนุษย์หมายถึงสิ่งเดียวกันหรือเปล่า ช่อง Tam Jai To Day บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ใครมาก่อนได้ก่อน ทางฝั่งเผ่ามนุษย์เจ้าครองห้าเต๋าคนนั้นครุ่นคิดอยู่สักพักกล่าวเผ่ามนุษย์ของฉันไม่รังแกคนที่อ่อนแอว่าอยู่แล้วต้องการจะบีบบังคับโลกครุฑทองไปถึงขั้นไหน ตอนนั้นสาเหตุที่กำหนดกฎเกณฑ์ข้อนั้นนั่นก็เป็นเพราะสภาพในตอนนั้นบีบบังคับกษัตริย์ครุฑทองสมัยก่อนริเริ่มที่จะเสนอ แต่ว่าในเมื่อเป็นกฎเกณฑ์งั้นก็ต้องเคารพ ครั้งนี้เขาบรรพชนโลกครุฑทองตื่นขึ้นปรากฏตัวแปรสรุปว่าทำตามกฎก่อนหน้านี้หรือไม่ หรือเป็นไปตามที่นั้นกษัตริย์ครุฑทองกล่าวไว้มันเป็นเรื่องของโลกครุฑทอง ดังนั้นจำเป็นต้องปรึกษากันใหม่แล้ว อย่างเช่นถ้าไม่นับการตื่นในครั้งนี้เวลาตื่นครั้งต่อไป ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ถึงสี่ร้อยปี การตื่นในครั้งนี้สี่ร้อยปีต่อมาหากไม่มีการตื่นจะเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้จะต้องมีข้อบังคับสักข้อ ไม่รู้ว่ากษัตริย์ครุฑทองจะยินดีด้วยไหม ตรงทางเข้ายังคงไม่พบเงาร่างของกษัตริย์ ทุกร่างของกษัตริย์ต่างก็ไม่อาจคาดเดาได้ ได้ยินเพียงเสียงของกษัตริย์ครุฑทองดังขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้แม้ว่าโลกครุฑทองของฉันจะปิดผนึกโลกไปแต่ว่าเผ่ามนุษย์อย่างคุณก็ใช่ว่าไม่ได้รับผลประโยชน์ ท้ายที่สุดแล้วความแตกต่างเพียงอย่างเดียวจากปกติก็คือเผ่ามนุษย์ในโลกครั้งนี้ไม่ใช่เผ่ามนุษย์ของกองกำลังเหนือชั้นทั้งห้าทิศของคุณก็เท่านั้นเอง ได้ยินกษัตริย์พูดเช่นนี้ทันใดนั้นรวมถึงผู้บำเพ็ญเซียนทางฝั่งเผ่ามนุษย์และยังมีโลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เป็นผู้นำผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าอื่นๆทั้งหมดเบิกตากว้างด้วยความเหลือเชื่อ ทั้งด้านนอกทางเข้าโลกครุฑทองและเริ่มเสียงเจี๊ยวจ้าวดังทันที โลกครุฑทองปิดโลกครั้งนี้ กระทันหันสุดๆจะเป็นไปได้อย่างไรกัน เดิมทีไม่มียอดฝีมือคนไหนเข้าไปเลย ภายใต้สถานการณ์ปกติยอดฝีมือเผ่ามนุษย์ก็ไม่อาจเข้าไปโลกเผ่าอื่นๆได้อย่างไม่มีสาเหตุหรอก เนื่องจากโลกเผ่าอื่นๆไม่ใช่จักรวาล และไม่ใช่โลกของเผ่ามนุษย์ ในโลกมีพลังยับยั้งพรสวรรค์ดำรงอยู่ แม้ว่าเป็นกษัตริย์ก็ไม่สามารถละเลยพลังยับยั้งเช่นนี้ได้ ดังนั้นการดำรงอยู่ของขอบเขตการบำเพ็ญตนที่สูงขึ้น ก็จะยิ่งจะเลือกเข้าสู่โลกเล็กๆอย่างระมัดระวัง ส่วนหลินหยุนเข้าสู่โลกเขาทองแล้ว นั่นก็ไม่เหมือนกันอีก โลกเขาทองเดิมทีเป็นของโลกใบเล็กของเผ่าอื่นๆและก็มีพลังยับยั้งอยู่ แต่ท่ามกลางโลกเขาทองเดิมทีเผ่าเล็กๆถูกทำลายไปเป็นเวลานาน ดังนั้นพลังในการยับยั้งจึงค่อยๆหมดไป ดังนั้นก่อนปิดผนึกโลกท่ามกลางโลกครุฑทองแม้ว่าบางทีอาจจะมียอดฝีมือบ้างแต่ก็มีไม่เยอะแน่นอน และยังมีอีกอย่าง ใครก็ตามที่สามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการปลุกพลังของเขาบรรพชนมันคงต้องเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆงั้นจะต้องสามารถพูดคุยกับโลกครุฑทองได้ ไม่เช่นนั้นไม่ว่าเผ่ามนุษย์คนไหนก็ตาม ต่างก็สามารถเข้าร่วมได้ทั้งนั้น นี่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากไม่ใช่ว่ามีเบื้องหลังที่มีกองกำลังที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าจะเป็นเจ้าครองสิบเต๋าต่อหน้ากษัตริย์ครุฑทองก็ไม่มีคุณสมบัติในการพูดคุยอย่างแน่นอน เช่นอยู่ตรงหน้านี้แม้ว่าเป็นเพียงแค่เจ้าครองห้าเต๋าคนหนึ่งแต่ก็มีคุณสมบัติในการได้พูดคุยกับกษัตริย์ครุฑทอง นี่ก็คือเบื้องหลังที่แข็งแกร่งมากพอ สีหน้าของเจ้าครองห้าเต๋าคนนั้นเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันอดไม่ได้ที่จะถามว่าขอถามกษัตริย์ครุฑทองเป็นกองกำลังฝ่ายไหนของเผ่ามนุษย์ ถ้าหากที่กษัตริย์ครุฑทองพูดเป็นความจริงงั้นคุณสมบัติก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย แม้ว่าตอนแรกกฎเกณฑ์นี้กองกำลังเหนือชั้นทั้งห้าทิศกำหนดมาแต่ไม่ได้จำกัดกองกำลังห้าทิศเพียงแค่เผ่ามนุษย์สามารถคัดเลือกยอดฝีมืออายุน้อยเข้ามา เสียงของกษัตริย์ครุฑทองดังขึ้นอีกครั้งคือผู้บำเพ็ญเซียนของกลุ่มโจรดวงดาวของเผ่ามนุษย์ ได้ยินกลุ่มโจรดวงดาวทุกคนก็ต่างพากันแตกตื่นแล้ว แม้แต่กองกำลังเหนือชั้นทั้งห้าทิศต่างก็ไม่ได้คว้าโอกาสทองคิดไม่ถึงว่าจะทำให้กลุ่มโจรดวงดาวที่มาก่อนก็ได้ไปก่อน ชั่วครู่หนึ่งโดยเฉพาะยอดฝีมือกองกำลังเหนือชั้นทั้งห้าทิศ สีหน้าดูแย่ลงยิ่งกว่า ยอดฝีมือเจ้าครองห้าเต๋าคนนั้นกล่าวว่าจักรพรรดิเวลานี้ผู้ฝึกตนกลุ่มโจรดวงดาวยังไม่เดินออกจากโลกครุฑทองสู้ให้ฉันรอเข้าไปข้างในรอจนกระทั่งโจรดวงดาวเหล่านั้นจับได้ พวกเราค่อยหารือกันเป็นอย่างไร เขาก็ไม่ได้ถามว่าทำไมให้คนของกลุ่มโจรดวงดาวเข้าร่วมด้วย เพราะคำถามนี้ไม่มีความหมายใดๆกษัตริย์ครุฑทองกล่าวจะเข้าไปก็ได้เพียงแค่โลกครุฑทองไม่มีทางทนต่อการต่อสู้ของยอดฝีมือหลายคนได้ กองกำลังห้าทิศของเผ่ามนุษย์โลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของเผ่าอื่นๆต่างก็ส่งยอดฝีมือหนึ่งคนเข้าไปข้ายอมรับได้ ถ้าคนเข้ากันมากเกินไปงั้นก็ไม่ไหวแล้ว คุณรอเจรจาสักหน่อยเถอะ ตอนนี้ประตูใหญ่ของโลกเปิดแล้วเข้ามาได้ตลอดเวลา พูดจบตรงทางเข้าของโลกครุฑทองลมหายใจที่สงบก็หายไป ข้างในกลับไม่มีใครเดินออกมาเลย ภายนอกที่นี่ยอดฝีมือแต่ละฝ่ายของเผ่ามนุษย์ต่างก็มองหน้ากันจากนั้นยอดฝีมือห้าท่านก้าวออกมาทางฝั่งโลกศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ยอดฝีมือสี่ท่านเคลื่อนไหวพร้อมเพรียงกัน ยอดฝีมือแดนสู่ธรรมะทั้งหมดเก้าท่านเข้าสู่โลกครุฑทองโดยตรง ผู้คนที่เหลือก็ไม่มีใครเข้าไปอีก แต่ผู้บำเพ็ญแดนสู่ธรรมะ กลับมีไม่น้อยทันใดนั้นผู้คนนับสิบหลังไหลเข้ามา มีเผ่าอื่นๆและก็มีเผ่ามนุษย์ แต่โดยรวมแล้วยอดฝีมือเผ่าอื่นๆเยอะขึ้นมาหน่อย ในเวลานี้หลังจากที่หลินหยุนติดตามแดนธรรมะกลุ่มหนึ่งเข้าไปยังโลกครุฑทองแล้ว ป้ายหยกในมือของหลินหยุนสาดส่องไม่หยุด กลุ่มโจรดวงดาวครั้งนี้เข้าสู่ธรรมะทั้งหมดสิบเอ็ดคนส่วนยอดฝีมือแดนเจ้าแห่งเต๋าของเหนือสู่ธรรมะจะต้องมีแน่นอนเพียงแต่ว่าป้ายหยกของหลินหยุนก็จะไม่แสดงถึงการมีอยู่ของแดนเจ้าแห่งเต๋า เมื่อเพิ่งเข้ามาในโลกหลินหยุนก็รู้สึกถึงพลังยับยั้งที่ล่องหนทันที การบำเพ็ญตนของเขาก็ตกลงโดยพลัน เขาที่เดิมทีมีเพียงการบำเพ็ญตนดั่งเทพตอนปลายแต่ในตอนนี้การบำเพ็ญตนของเขาได้มาถึงดั่งเทพตอนกลาง นี่กลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลย กุญแจสำคัญคือพลังของต้าเต๋าที่เขาสามารถใช้ต่างก็อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนหน้านี้หลินหยุนสามารถต่อสู้กับเจ้าครองหนึ่งเต๋าได้ถ้าเป็นตอนนี้ต่อสู้ก็น่าจะต่อสู้ได้แต่มันก็เป็นเพียงแค่พลังป้องกันตัวเองเท่านั้น ตรงหน้ายอดฝีมือสู่ธรรมะมากมายต่างก็สีหน้าเปลี่ยนหนึ่งในนั้นเอ่ยปากพูดว่าพลังยับยั้งของโลกใบเล็กนี่แข็งแกร่งจริงๆแดนได้ลดระดับลงขั้นหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเซียนวัยกลางคนอีกคนหนึ่งกล่าวนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ ดังนั้นนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมเผ่ามนุษย์ถึงมีเงื่อนไขมีพลังไม่มีเหตุผลที่จะทำลายล้างหัวใจของเผ่าอื่นๆอีกอย่างยิ่งโลกเผ่าอื่นๆแข็งแกร่งมาก การปราบปรามก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วย ตอนนั้นฉันเคยไปเยือนที่โลกมังกรครั้งหนึ่งการปราบปรามแบบนั้นช่างน่ากลัวจริงๆนั่นไม่ใช่การปราบปรามแดนเล็กๆแต่เป็นแดนที่ยิ่งใหญ่จริงๆได้ยินเขาพูดเช่นนี้ผู้คนไม่น้อยต่างกล่าวอย่างไม่อยากเชื่อพลังยับยั้งของโลกมังกรน่ากลัวขนาดนี้เชียวหรือพวกเราแดนสู่ธรรมะหรือว่าหลังจากที่เข้าไปแล้ว ก็จะถูกปราบปรามจนกลายเป็นแดนดั่งเทพงั้นเหรอ คนคนนั้นยิ้มและพยักหน้ากล่าวถูกต้องเป็นเช่นนี้และเป็นเพราะเผ่าที่แข็งแกร่งเผ่าอื่นๆพลังปราบปรามนั้นน่ากลัวมากจนยืนอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอยู่ยงคงกระพัน หลินหยุนได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรและเปลี่ยนทิศทางทันทีและจากไปคนเดียวตามลำพัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ